น้ำหมักอินทรีย์พอดอสอง สิบ ลิตรใส่เครื่องฉีดนะครับ เราก็จะเอาไปฉีดพ่นในนาของเราครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกินอย่างใส่ใจโดยเพจและ YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็น ในครั้งที่แล้วครับ เราได้แสดงให้ทุกท่านเห็นแล้วว่า ในการบำรุงและดูแลข้าวนั้น เราจะต้องมีการเตรียมน้ำหมักประเภทต่างๆ อย่างไรบ้างสำหรับในตอนนี้ครับ เราจะพาทุกท่านไปดูวิธีการใช้น้ำหมักประเภทต่างๆ ที่เราทำเตรียมไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ
หลังจากที่เราเพาะเชื้อราบิวเรียได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาขยำกับน้ำเพื่อที่จะไปผสมพ่นกับ แปลงข้าวค่ะ
เวลาแดดร่มลมตกครับ เป็นเวลาที่เราจะต้องฉีดเชื้อรากันนะครับ เพราะว่าเชื้อราเนี่ยถ้าเราฉีดในช่วงกลางวันไม่ได้ครับ แดดจะทำลายเชื้อรานะครับ ตอนนี้เชื้อราที่เห็นอยู่นะครับ คือเชื้อราที่เรียกว่าบิวเรียครับ เป็นเชื้อราที่อย่างที่ผมเรียนนะครับ คืออาศัยหลักการตัวห้ามตัวเบียน แล้วจะทำให้หนอนเนี่ยไม่มารบกวนต้นข้าวของเราครับ ที่เห็นกำลังโดนตัดอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็คือตะไคร้หอมซึ่งเราปลูกอยู่บนคันนาครับ ตะไคร้หอมคือรั้วเตี้ยกันแมลงนะครับ พอข้าวเนี่ยสูงได้ระดับหนึ่งแล้ว โตได้ระดับหนึ่งแล้ว เราจะ เอาเคียวเนี่ยนะครับ เกี่ยวตะไคร้หอมนะฮะเพื่อให้ต้นมันเตี้ยลง แต่จริงๆประเด็นสำคัญคือเพื่อให้กลิ่นมันฟุ้งกระจายครับและเมื่อกลิ่นมันฟุ้งกระจายแบบนี้เนี่ย แมลงก็จะไม่เข้ามายุ่งกับ นาแล้วก็ต้นข้าวของเราครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือน้ำหมักพอดอเจ็ดนะครับ ซึ่งเมื่อหมักไปสามสัปดาห์แล้วนะครับ เราก็จะเอามา กรองผ่านผ้าขาวบาง ผสมกับน้ำแล้วเราก็จะ คนให้เข้ากัน ความยากของการทำเกษตรอินทรีย์ก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ถ้ามันเป็นยาฆ่าแมลงแบบที่เป็นสารเคมีเนี่ย เพียงแค่ครั้งเดียวสามชั่วโมงก็หมดแล้ว แต่นี่เราต้องใช้เวลาเยอะมากครับ ในการทำนาอินทรีย์นะครับ ก็จะมีการทำรั้วสูงนะครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้ละอองเคมีจากที่อื่นนะฮะหรือฝุ่นหรือควันรถเข้ามา อย่างในกรณีของไร่รวมใจตรงนี้เราใช้ ต้นไผ่ครับเป็นรั้วสูง และที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือน้ำหมักสองชนิดที่เราหมักได้ที่ไว้แล้วนะครับ ประมาณสามสัปดาห์นะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือการพ่นน้ำหมักพอดอสองร่วมกับฮอร์โมนหน่อกล้วยครับ สองอย่างผสมกันแล้วพ่นลงไปเมื่อลงไปที่ใบแล้วนะครับมันก็จะแทรกซึมเข้าไปในตัวใบเมื่อลงไปที่น้ำมันก็จะแทรกซึมเข้าไปในดินแล้วรากเนี่ยก็จะเอาฮอร์โมนหน่อกล้วยกับน้ำหมักพอดอสองที่ว่านี้เนี่ยเข้าไปในต้นเพื่อบำรุงทั้งรากทั้งต้นทั้งใบให้ต้นแข็งแรงครับ ถึงจุดนี้ผมเชื่อแล้วนะครับว่าทุกท่านคงจะได้เห็นแล้วว่าการนำน้ำหมักอินทรีย์การนำฮอร์โมนการนำเชื้อราต่างๆที่ทำขึ้นมาในไร่รวมใจโดยไม่ใช้สารเคมี เพื่อเอาไปใช้ในทุ่งนาเพื่อบำรุงรักษาต้นข้าวดูแลต้นข้าวป้องกันศัตรูพืชไม่ให้มารบกวนต้นข้าวนั้น ทำกันยังไง ขั้นตอนวิธีการเหล่านี้ไม่ง่ายนะครับ แล้วถ้าเจอปัญหาศัตรูพืชลงจริงๆเนี่ยเหนื่อยจริงๆนะครับณจุดนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมกันมาตั้งแต่ต้นคลิป ผมเชื่อว่าทุกท่านคงจะมั่นใจในข้าวใส่ใจมากขึ้น พวกเราตั้งใจทำงานทำนาทำข้าวดีๆให้ทุกท่านทานจริงๆ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกัน และขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องใส่ใจกินอยู่เป็นของเราครับ เรายังมีคลิปดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพคลิปโยคะและอื่นๆอีกมากมายให้ท่านได้ชมกันครับ ถ้าท่านสนใจนะครับท่านก็สามารถเข้าไปใน YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นและกด subscribe กับ notification เช่นกันครับ